สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Fortnite อี พี ที่สี่ แบบขอเป็นตี้ กับชาวต่างชาติ อ่ะแล้วขับรถแล้วมันยังไงกัน ลงไป นี่แกวาร์ปมาหรือยังไงเนี่ย อี พี นี้เราเล่นกับเป็นตี้ครับ โดยปกติแล้วเรามักจะโซโล่ เอาวะ ลูกซองนี่เหรอวะ แต่ละปืน อยู่ข้างบนเรา ทุบอะไรอยู่ ไม่มีปืนเหรอ ปล่อยไปก่อน ใจถึง เอาไงยิงให้โดน อันนี้เรา Fortnite บน พี ซี นะครับ แต่ว่าผมใช้จอยของ พี เอส สี่ เล่น เฮ้ย มีหน้ามีหลังเลยเหรอ มีหน้ามีหลังเลยเหรอ เพื่อนมันนะ เฮ้ย ใจเย็นนิดนึง แหม มาลุม มาลุม เดี๋ยวเถอะ เอาไงเพื่อน มันก็เอา ไม่ โอ้โห ผมรู้แล้วผมลืมอะไร เราลืมร้องเพลงก่อน ปกติเราจะร้องเพลงแล้วก็เล่นเกม ไม่ทันแล้วครับ นึกไม่ออกว่าจะร้องเพลงอะไร เพราะว่าใจมันกระหายแชมป์ เอาสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะ วันนี้เพิ่งปล่อยไปนี่ ใน YouTube Short อะโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ ชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ขอแชมป์ได้ไหม แล้วก็โดนสไนด์ที่หัว แตกไป ยืนเฉย ยืนเฉย อืม มาหาชิวเติมก่อน เหมือนเดิมนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาทั้งฟังเพลงร้องปากเปล่าแล้วก็ดูเกมของเรา แล้วทำไมมาอยู่ข้างล่าง อ๋อ ยังว่ามันโดนอุกกาบาตลงมา ใช่ไหม แล้วก็ที่หายไปพักหนึ่งอ่ะ มันมีช่วงที่คล้ายๆกับว่า ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี มันเอ๋ออะ เวลามันต่อจอย ทั้งไร้สายแล้วก็เสียบสาย แม่งเอ๋อ พอเออเข้าผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยครับ เพราะว่าใช้เมาส์และคีย์บอร์ด เล่นไม่เป็นนะครับ พูดง่ายๆเลย เรายังถนัดจอยกันอยู่ โอ้โห พยายามจะหัดเล่นทั้งทั้งคีย์บอร์ด ยิงใครไม่ได้เลย พอจะหันพอจะหมุน แล้วมันแถมเวียนหัวด้วย นะครับ พอดีตอนนี้มันกลับมาใช้งานได้ปกติ จอย PS สี่ เลยกลับมา นี่เราโชคดีนะครับ อยู่ในวง ถ้าไม่ยิงตัดนะ เดี๋ยวนะ เช็คความพร้อมกันครับว่าเราสี่คนอยู่ใกล้กันหมด โอเค เหมือนเดิมนะครับ สดไปเลย ไม่ได้แชมป์ก็อย่าว่ากัน บางทีเราเคยนะครับ ยิงมาก็เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็สวยเรื่องวงอะ วงไม่เป็นใจให้เราอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับ เสน่ห์ Battle Royale ป่ะป่ะ ไปดีกว่าเพื่อนเข้าวงดีกว่า แล้วก็อันนี้โหมด Zero Build อู้ก็อยู่ปากวงแล้ว ใครมันเล่นพลังคลื่นเต่า แหม่รู้สึกว่าเครื่องแม่งเย็นแล้วแหม่เงียบดีจริงๆไปใช่ไหมโอเคเหลือห้าสิบคน ว่าอะไรเพื่อน มันอยู่ไหนมีลั่นหลังหลังหลังหุ้ยมาอย่างนั้นน่ะแหมอุตส่าห์ปานีบรรจงเคาะมาอย่างแม่นเหมือนกันเล่นเราเจ็บเลยนะ อีหยังก็ เกิดอะไรขึ้น นี่ไงเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอืมปัดหน้าไปสิ เรียบร้อยดาวไป มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อน มันอยู่บ้านเนี้ยมันปีนมา ใครแม่งเล่นขึ้นเต่ามาวะ เดี๋ยวมีแตกอ่ะ เฮ้ยหลังมาว่ะเพื่อน มาเขาว่าไง เออหัวกระโดดเฮ้ยงามไส้ อืมดาวไป แหมมึงนี่นะเฉย ขอโทษครับพูดไม่เพราะ มันตกใจจริงอะ ก็มันพลังขึ้นเต่าใส่ผมอะ เอาอีกแล้วยิงผมแล้ว เออ สันดานเลว แม่งต้องให้แดกลูกซองพวกเนี้ย อุ้ยมันโดนลุมอ่ะเต็มที่เลยเพื่อน ไกลไปเพื่อน เฮ้ยผมไม่รอดแล้ว เฮ้ย พลังขึ้นเต่ามาอีก นี่จะพลาดท่าเสียทีอย่างนี้เหรอเนี่ย ข้างบนค้ำไว้อ้าวลงมาหมดแล้ว โดนที่อื่นยิงด้วยอ่ะ เอาแล้วอีกคนไปไหนเนาะอีก player หนึ่ง เสร็จมันแน่เลยอ่ะมันฟาร์มของเพลินเลยอ่ะ อิ่มมันเลยอ่ะ โถ่เอ้ยเจ็บใจนัก ไม่รู้ว่าจะพลิกโผเพื่อนได้เปล่า เพื่อนก็แย่ว่ะ และแม่งตายนอกวงด้วยสิ เอ้ย มันยังอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อน เอ้ยเรียบร้อยว่ะ โถ่เอ้ย หนักกว่าเดิมอีก